ฝากช่องนี้นะครับ เล็กรถดำซิ่ง
ดินระเบิด นี่ดูครับผลงาน เป็นไดเป็นได
เอาไปข้างคุณเลย
ใส่น้ำเล่นบ่
เออ
มันบ่
มันข้าวเดียว
ฮะ
มันข้าวเดียว
ใส่น้ำมันตัว
เดี๋ยวตำเครื่องให้แลก่อน
โอ้แผนกตำครับ
ของแท้นะ
นี่เฮ้ย
นั่นที่ไหน อันมา เขาก็ บ้านเมืองเขาก็บอก
เออ
ไหนมัน
เอาไล่หาเบอร์โทรหน่อยโทรหาโน่061610น่ะ แล้วสิว่าบ่ได้กินอีก ท่านมาดบ่กินท่านมาดก็โทรไปปลุกเลย
ย่างหน่อยเลย
บ่ย่างดอกเอาลวดซับบ้านเฮา
ได้ แยกตับ สับเลย
อันนี้ลาบเลือดป่ะ
โอ้ไปบาย ว่าหลับเลือด
เอาอันนี้มาใส่จักหน่อยเด้อพี่
เอายัง
น้ำมันพืช
โอ้ยเดี๋ยวว่าถ้ามึงตำเครื่องให้เสร็จแหลกก่อนเถอะ
ใส่ลายบนนี้น้ำเนี่ย
ใส่ทำไม
บ่จะทันใส่
เอากระทะออกก่อนเอากระทะออกก่อน
ดูครับ มันหยดย้อย นี่มีดคมซ้ำ <laughs> คนสับไม่ธรรมดานะครับ
กินน้ำ
หน้าตารอแล้วนี่
นะ กินน้ำเหรอ
เอาเราเฮาอยู่ใส่หลังรถบ่
บดแล้ว
เบิดบ่
นู่น
มีบ่
บ่มีแล้ว
สัตว์นี่ใส่น้ำแข็งใส่เบียร์ไง
แถวนี้มีร้านเปิดปะ
ที่ไหนแก้ว
สับหรือจะเอาเป็นชิ้นพี่ สับไหม
สับบ่
สับดีวะ
สับ
สับ สับเลย
สับมึงเลย
นี่มันจะได้เยอะ
จัง หมูสับกะเพราหมูสับ ไปเอาเดี๋ยว
ผลงานครับ
เอาดอกข้างใน
เบ็ดเอ้ย บ่วง20หลังครับ ผลงานได้2ตัวครับ แต่ผมลืมถ่ายให้ดูนะ ตอนไปพยายาม อู้
ตอนนี้ข่อยตำเนี่ยข่อยคือเห็นน้ำข่อยยังไฟวันเลย ข่อยใส่เลย ฝากช่องด้วยนะครับ เรียกรถดำซิ่งครับ มันของแท้นะ
จริงจังมาก
นั่น ไอ้ทั่วหาผมหนูไปหาเจน้ำแข็ง061610น่ะ
เราชมตอน
อันเนี้ย
คั่วนะครับ
บ่เฮ็ดอันเนี้ยเฮ็ด
ปรุงนะครับ
เอาน้ำลงมา
น้ำ
แต่น้ำเปล่านี่มา
นี่กระติกข้างหลัง
ฮะ
คน
จานเอาน้ำมาใส่นี่จังหน่อย พอบุ้ยเอาลงหลายเลย ดูผู้เหี้ยเลย
เออ
เอาน้ำมาให้แม่หน่อย
เนี่ย คั่วหนูคั่วหนูพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ตัวเพิ่นก็มาใส่อันนี้
ได้เห็นโจกปะ อืม นั่นอยู่หลังรถบ่
ป๋าลงมือเองครับวันนี้ คั่วพริกแกง
เอาลงไปเลย
ลอย
ยัง
ป๋า เอาลงเลย
ยัง
เอาตัวเองน่ะลงลอยเลย
พี่น้องดูสิ
มาให้เข้ากันก่อน นี่ เสียวน้ำล้างลงให้ ให้มันแห้งที่สุด พวกลิง
แห้งที่สุดก็ไม่ต้องใส่น้ำพี่
น้ำใส่ยังอ่ะ
เดี๋ยว
ผมไปเอาน้ำอยู่
เอามาดิ
ของแท้มืออุบล
อืมหอมว่ะ
อีกหน่อย ลงเลยกูคนหูเขาด้วย
กูได้นั่นเลย
คั่วหนูคั่วหนูบืดราดพริก
ไอแคนซันเนี่ย
เดี๋ยว
ในกล่องอ่ะ
อย่าทันจังหวะ
อย่าเพิ่งคนอย่าเป็นข้าว
นานดีแหละขั้นท่าน ที่ใส่หยังรถดี
ต้องให้มันเดือดก่อน
เออชูรสเอาวางไว้ก่อน
เอาแล้วครับ พ่อครัวเริ่มไม่ร่องรอยแล้ว
นานดีละ ไม่ยากแล้วก็ว้าวุ่นเลย
ไฟมันต้องแรง
เร่งไฟหน่อยวะ
เออไปใส่เดี๋ยว
อุ้ยใส่หลายแซ่บหลายนี่
ว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่
ใส่เลยมันจะได้เข้าเครื่อง
โอ้มันจะได้เข้าเครื่องมันจะรู้อะไรเดี๋ยวมันก็เดือด
ใส่หลายแซ่บหลาย
เนี่ยดื้อใส่หอยสด ไอ้ขี้แล้วหอยขัวบ้านเฮาได้เลย
เอ อ ใส่อีกปะใส่อีก
ใส่น้อย
เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เห็นแต่สูตรได้เด้อนี่
ใส่ไอ้อันนี้ก่อนภูเขาทอง นั่นละตัวดับข้าว
สูตรไหนนี่พี่
นั่นใส่เลย
โอ้บ่แม่นเด้
แมนแมน ใส่อีกใส่หน่อยเถอะ
อ๋อ เห็นให้มันเดือดก่อน
เรียบได้อีก
ไม่อร่อยจริงพี่
เดือดไง
สูตรปลาครับ จัดไป ไฟมันเดือดช้าก็เลย ไม่ทันใจครับ
เฮ้ยหลีกไม่เคยเห็นสูตรดิ
บ่
ไปหานะ
ซอสหอยนี่บ่เคยเห็นเลย กับซอสฟ้าเขียวนี่
ลองชิมเบิ่ง
แต่ตามจริงผมจะเอาฝาเขียวเน้น
นี่นี่นะจิเกลือ อ่ะ ล้างนี่นะที่บ้านนี่
ถ้าใส่เยอะมันจะ ขิวเลย
ไม่ชิวหรอกปะ
บ่ขิวดอกหังใส่อยู่บ่เศร้าอ่ะ
ใส่อีกก็อร่อยอีก
ใส่หลายอร่อยหลาย เกลือสักหน่อย นู่นน้ำตาลทรายนี่หว่านี่
บอกว่าน้ำตาลเอามานี่เดี๋ยวไปเอามาให้เกลือ
เฮ้ยเอาไว้นี่เนี่ยไว้นี่เดี๋ยวไม่ตัดเลย
ตัดนิดนึง
ตัดเด้อ
อันตราย
ถ้าไม่ตัดจะไม่ครบ
ได้ผมมาเขาอะไร
ข่อยจะบ่ได้ข่อยบ่ได้หนึ่ง
พี่น้อง
เอาจะหนึ่งนะ
เริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เออมาไปก่อนนี่ข้าวนี่
สูตรเด็ด ดูใกล้ๆครับ
อ่ะหาพื้นที่ก่อนที่นี่
บืด ฟันไปหุยได้ไหม
<laughs> ขั้นในข้อจังสี่ก็เบิดเท่านั้นเนี่ย เบิดเท่านั้น
เอ้าในแก้วเบียร์
เพราะไม่ตัดน้ำตาลมันจะไม่กลมเลย
บ่ อย่าไปตัดน้ำตาลดิ เอาโทรศัพท์ไปหน่อย เอาอันนี้มัน เออพอดีตัดตัวพูดตัดน้ำตาลก่อนนี่อ่ะ
ตักใส่จานมา
ของแท้กินแล้วสิพาพยายามอีก
ดูพี่ดูในภาพอ่ะ
กินแล้วสิพาพยายามอีก เออตัวนั้นเป็นตัดน้ำตาล โอ้ย ซิมมันก็เดือดตับมันนี่
บ่
เสียบบ่ อร่อย
ยังพี่ยัง
เออไข่เค็ม นี่มาตัดกันมา อย่าหาเห็นนะเอาไปมา หัวหนูบ่เบิดอีกว่าบ่แซ่บ อ้าว
นี่
อู้ข้าวคือหลายจังวะ
อืมงูเขาเนาะ
อูสาว
ต้องมีน้ำซอสดิ
มาตั้งเยอะนะ
ไปกินใส่กัน
ไอ้อูก็มากินด้วยเหมือนเดิมแหละ
ตัวเนี่ยน่ะเขามาเนี่ย
เฮ้ย นะ จริง ชิมดูชิมดู
อืม
อันนี้ตัดน้ำตาลใช่ไหม
ชิมดู ชิมดูชิมดู ต่างกันนิดนึง
อืม
สุดยอด โอ้
ปลาเผ็ดตัว
ไอ้ว่ามืออื่นข่อยต้องไปซื้อผักซี่มาไว้มัน
หมดละ
บอกแล้วบอกแล้ว
อืม
มา อ้อมเลย
อ๋อ
โอ้สุดยอดเลย
เอาเตาแก๊สไปไหนอ่ะ ไอ้แม่กินซื่อ
นี่ว่าห้ามไม่แบ่งมาใช่
ฮะ
ห้าม คืออย่างบ่ห้าม
มันมีอยู่สองตัวแค่นั้นแหละพี่
อืม
แต่มันชนหลายเลย
ชน
ชนทุกบ่วงเลย กลับมาพูดพูดพูด ของพี่เล็กโดนอยู่หน้าทางอ่ะ
เอาข้าวขึ้นร้านไม่ใช่เหรอถ้าไปบ้านเหมือนมา
เอา กลับไปบ้านมาพรุ่งนี้
พี่น้องดูครับ
เปลี่ยนหลาย
เขาไปเห็นงาน เขาไปเห็นงาน